หมอวาด Amazing Tarot ทำนายฝัน ฝันแล้วให้โชค สวัสดีค่ะ อาจารย์วาสนามาอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของคลิปทำนายฝัน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เวลาที่คนเราฝันนั้นย่อมมีเหตุและผล หรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความกังวลใจ อันนี้เราจะต้องแยกให้ได้นะคะ และการฝันของแต่ละคนนั้นมันแบ่งออกเป็นวันด้วยนะคะ ฝันวันอาทิตย์ ฝันนี้ดีร้ายได้แก่คนส่วนรวม หรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิด ฝันวันจันทร์ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ญาติสนิทและมิตรสหาย ฝันวันอังคาร การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ บิดามารดา หรือผู้ปกครองของเรา ฝันวันพุธ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่สามีภรรยา หรือบุตรหลาน ฝันวันพฤหัสบดี การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ครูบาอาจารย์ หรือผู้อบรมสั่งสอน ผู้มีพระคุณด้านการให้ความรู้ ฝันวันศุกร์ ตำราทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ข้าทาสบริวาร บุตรบริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ หรือคนในบ้าน ฝันวันเสาร์ ตามตำราทำนายฝันดีร้ายได้แก่ตนผู้ฝันทั้งปวง ตนก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่ การทำนายฝัน ท่านใดก็ตามฝันเห็นพระพิฆเนศเทพแห่งโชค องค์พระพิฆเนศนั้นคือเทพแห่งความสำเร็จทุกประการ หากคุณมีความคาดหวังหรืออยากจะขอพรให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ความฝันเหล่านี้จะช่วยส่งเสริม และสิ่งที่คุณขออาจจะมีเกณฑ์สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการ ถ้าท่านใดฝันเห็นพระพิฆเนศเทพเจ้าที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อีกทั้งยังเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปวิทยาการรวมถึงศาสตร์ทุกๆแขนง ไม่ว่าจะฝันถึงองค์พระพิฆเนศในรูปแบบใด มีพระเศียรเป็นช้าง พระวรกายเป็นมนุษย์ สีต่างๆ ความหมายของกายทิพย์ล้วนแล้วความฝันจะไปในทิศทางที่ดีทั้งหมด ฝันว่าได้พบเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่ใหญ่มากๆ ตามตำราว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันแบบนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้พบโอกาสใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ซึ่งจะเป็นไปด้วยเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายตำแหน่งในหน้าที่การงาน ดวงเกณฑ์งานจะไปในทิศทางที่ดีทั้งหมด มีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ให้รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ถ้ามีดวงเกณฑ์นี้ได้เกิดขึ้น เพราะโอกาสดีๆแบบนี้มาไม่บ่อยครั้ง ดวงงานจะโดดเด่นเป็นที่สุด เลขมงคลได้แก่เลข 53 37 17 415 464 และ 408 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศ3 เศียรในความฝัน ตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามที่ฝันถึงองค์พระพิฆเนศ3 เศียร มีความหมายว่าดวงเกณฑ์อาจจะมีการติดต่อธุรกิจกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือได้เกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ การศึกษาต่อการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆจะมีรายได้เข้ามาอย่างชื่นมื่น ดวงการเงินจะมีเข้ามาอย่างทุกทิศทุกทาง ดวงฝันนี้แนะนำให้ไปสักการะไหว้องค์พระพิฆเนศจะเสริมดวงความมั่นคง ความเป็นสิริมงคลให้อย่างมาก รวมถึงในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ศึกษาหาความรู้เรื่องอะไรก็ตาม จะมีเกณฑ์ศึกษาเล่าเรียนได้ดีประสบความสำเร็จ สอบแข่งขันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เลขมงคลเสี่ยงโชคได้แก่เลข 33 39 93 3 ตัว 399 943 393 เป็นต้น ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศ แต่ในความฝันไม่สามารถบอกได้ว่ารูปพรรณสันฐานท่านเป็นอย่างไร รู้สึกว่าเราได้เจอองค์พระพิฆเนศได้สักการะบูชา ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันแบบนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จในช่วงนี้ที่เข้ามาอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ว่าตั้งใจจะทำอะไรในเรื่องของธุรกิจการงานการศึกษาจะไปในทิศทางที่ดี และดวงอุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่จะมาลายหายไปในการครั้งหน้า ฝันนี้ถือว่าเป็นฝันดี เลขมงคลมี 10 20 26 62 เลขมงคล 3 ตัว 162 226 662 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศองค์เล็กในความฝัน ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันแบบนี้ มีเกณฑ์ได้พบได้เห็นองค์พระพิฆเนศองค์เล็ก ฝันนี้มีดวงเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ศึกษา และทำความรู้จักกัน มีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ และมีเกณฑ์ว่าช่วงนี้จะเด่นไปในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่วนเรื่องของการลงทุนนั้นให้ควรละเว้นการเสี่ยงโชคการลงทุนในช่วงนี้ ดวงธุรกิจที่จะริเริ่มลงทุนกับหุ้นส่วนภายในครอบครัวจะมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดี ให้หมั่นทำบุญตักบาตรพร้อมกับฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะส่งเสริมให้ผู้ฝันนั้นมีแต่ความโชคดี เลขมงคล เลข 03 เลข 93 เลข 39 309 393 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศหลายองค์ในความฝัน ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศหลายองค์ ในฝันนั้นเรารู้สึกเปี่ยมไปด้วยความปิติยินดี หมายความว่า ดวงเกณฑ์ของคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการงาน การลงทุน การทำธุรกิจใหม่ๆ รวมถึงจะมีณเมตตาที่ดี มีดวงอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณเป็นอย่างมาก และจะมีโชคลาภเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์หรือว่าไปไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศเลขมงคล 33 69 96 36 369 963 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสององค์ ตำราทำนายฝันว่าไว้ว่า หญิงชายใดฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสององค์ในความฝันนั้น ในช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจบนพื้นฐานของความยุติธรรมเกิดขึ้น ถ้าขึ้นโรงขึ้นศาลจะได้รับข่าวดี ได้รับความยุติธรรม และได้รับชัยชนะบนพื้นฐานของความถูกต้อง ถือว่าเป็นฝันดีสำหรับคนที่มีปัญหาทางธุรกิจอยู่ จะได้เกณฑ์ในเรื่องของการประสบความสำเร็จ เลขมงคลได้แก่เลข 11 15 56 65 615 515 และ 11 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศ3องค์ในความฝัน ตามตำราว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศถึง3องค์ ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศไม่ใช่3เศียรแต่เป็น3องค์ในความฝัน ความหมายเสมือนลางบอกเหตุในเรื่องของสุขภาพร่างกายของผู้ฝัน หรือคนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยในภายภาคหน้า เลขแห่งความฝันนี้มีเลข0เลข3เลข9จับคู่กันเองนะคะ แล้วแต่โชควาสนา มาถึงความฝันสีต่างๆ ความหมายของกายทิพย์ในรูปแบบของการทำนายฝัน ความหมายของสีต่างๆ ตามเนื้อกายขององค์พระพิฆเนศสามารถระบุออกเป็นความฝันได้แตกต่างกันออกไป ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีชมพู ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันว่าได้บูชาได้กราบไหว้หรือพบเจอองค์พระพิฆเนศสีชมพู ฝันนี้ไปในทิศทางการขอพรมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาชีวิตพลิกผันไปในทิศทางที่ดี และจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ความสำเร็จ ญาติพี่น้องที่ระหองระแหงมีทิศทางที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ความสุขความชื่นมื่นจะปรากฏเกิดขึ้นแก่ตัวผู้ฝันในอนาคต เลขมงคล ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีชมพู มี 13 36 63 361 316 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศองค์สีทองอร่าม สวยงามจับตาในความฝันนั้น ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่า หญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศองค์สีทองอร่าม ทำนายว่าช่วงนี้ดวงเกณฑ์จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน โชคลาภ ความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทอง การลงทุนทำธุรกิจ การเรียนการศึกษาจะไปในทิศทางที่ดีมากๆ ได้รับข่าวดี ได้รับโชคใหญ่จากเรื่องการเงิน มีเกณฑ์เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ มีโอกาสได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งเกิดขึ้นกับชะตาชีวิต ถือเป็นฝันดีมากๆ ถ้าฝันว่าเห็นองค์พระพิฆเนศสีทอง แนะนำให้ไปสักการะไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศที่ใดก็ตามที่คุณหาเวลาได้ จะยิ่งช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลดวงโชคลาภเป็นอย่างยิ่ง เลขนำโชคกับความฝันนี้ 89 19 59 80 198 858 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศองค์สีแดง ตามตำราทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีแดงในความฝัน ไม่ว่าคุณจะฝันเห็นสักการะบูชากราบไหว้ขอพรใดๆก็ตาม ฝันนี้หมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะในการแข่งขัน ในการประมูลงาน ในการงาน ธุรกิจ การค้า การศึกษาเล่าเรียน จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ได้รับข่าวดี ได้สอบแข่งขัน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีดวงเกณฑ์ได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาในอนาคต รวมถึงคู่แข่งศัตรูจะมีเกณฑ์พ่ายแพ้ไปโดยปริยาย ฝันนี้เป็นฝันดีในการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ เลขมงคล 33 39 93 399 333 393 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศองค์สีขาว ตามตำราว่าไว้ว่าผู้ใดก็ตามหญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีขาว ได้พบเจอในความฝันได้สักการะบูชา ฝันนี้เป็นฝันแห่งโชคลาภ ฝันแห่งการเงิน การลงทุน ทำธุรกิจการค้าจะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีดวงได้ทำบุญใหญ่ในอนาคต ขอพรในเรื่องของการเงิน การลงทุน อสังหาริมทรัพย์จะได้รับโชคจากความฝันนี้ เลขมงคลในการฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีขาว ได้ 29 42 22 94 ควรมีเลข 2 เลข 4 และเลข 9 ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีดำ ตามตำราว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามฝันเห็นองค์พระพิฆเนศสีดำในความฝันหรือได้ไปสักการะบูชาได้ไปไหว้ขอพรในความฝันนั้นๆ ฝันนี้มีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้เกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงช่วงนี้ขอพรความรัก จะประสบความสำเร็จรวมถึงการได้รู้จักกัลยาณมิตรใหม่ๆ คนแปลกหน้าจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ การประกอบกิจการค้าการลงทุนร่วมกัน และคุณจะมีเกณฑ์เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ในอนาคต เกณฑ์ฝันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ฝันดี เลขเด็ด 2 ตัวได้แก่ 2455 และ 54 245 542 554 เมื่อใดก็ตามที่ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศ ให้เชื่อเอาไว้อย่างหนึ่งว่า ฝันนั้นเป็นฝันดี มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เพราะพระพิฆเนศท่านคือเทพแห่งความสำเร็จทุกประการ ถ้ามีโอกาสให้ไปขอพร หรือไปกราบไหว้ จะเป็นการเสริมดวงเสริมสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง สำหรับความเชื่อ เชื่อว่าการไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ใครที่หวังจะทำการอันใดหรือริเริ่มทำสิ่งใด หากมาขอพรองค์พระพิฆเนศแล้ว ก็จะสามารถประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รวมไปถึงยังเชื่อกันว่าท่านเป็นเทพแห่งโชคลาภและศิลปะการช่างอีกด้วย เรียบร้อยแล้วสำหรับความหมายความฝันสีต่างๆกายทิพย์แห่งองค์พระพิฆเนศ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีคำทำนายฝันเกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญานาคราช ทำนายฝันตามตำราโบราณอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กด Subscribe กดติดตาม กดการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำนายฝันและเลขแห่งมงคลด้วย สำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ